เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามผู้รู้กันค่ะ เกี่ยวกับป้ายบนยางที่เพิ่มขึ้นมา ว่ามันคืออะไรและบ่งบอกอะไรบ้าง มีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง สวัสดีค่ะพี่บี
สวัสดีครับ
น้ำทิพย์อยากรู้เกี่ยวกับอันเนี้ยค่ะ ที่มันเพิ่มขึ้นมา
คือในในเมื่อก่อนสมัยก่อนมันมีแค่ครึ่งเดียว แต่ตอนเนี้ยมาตรฐาน อี ยู เนี่ยเขาจะให้ระบุ เอ่อรายละเอียดให้ชัดเจนทั้งหมดว่ายางเส้นเนี้ยประสิทธิภาพในการทำงานในการประหยัดน้ำมันในการยึดเกาะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลักๆเลยเมื่อก่อนเนี้ยมันก็จะมีแค่เอ่อข้างบนตัวเลขข้างบนก็จะเป็นอันบนสุด
ค่ะเป็นชื่อรุ่น
เป็นชื่อรุ่น ชื่อรุ่นของยางตัวนี้
ค่ะ
ครับอันต่อมาหนึ่งเก้าห้าก็คือหน้ากว้างของยางก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับห้าสิบห้าคือซีรีส์ก็คือ
อ่า ค่ะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ก็คือปกติป้ายอันเนี้ยมันจะเป็นมอกของยาง
ใช่เป็นเป็นยางทุกเส้นต้องมีมอกนะครับเป็นเป็นกฎหมาย
อ๋อ แล้วเขาก็เลยเพิ่มอันนี้มาเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ใช่
ว่ามันใช้อะไรได้บ้างบ่งบอกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้
อันนี้คือ
อันนี้เอ่อทางด้านซ้ายก็คือเป็นจริงๆมาตรฐานของยุโรปมันคือเอ่อ rolling resistance นะครับก็คือบ่งบอกถึงว่ายางเส้นเนี้ยมันยึดเกาะถนนมากน้อยแค่ไหนมันฝืดหรือมันลื่นหมายถึงว่าไหลลื่นดีไม่ใช่ว่ายางลื่นนะก็คือมันก็จะมีค่าตัวเลขที่ที่มันระบุอยู่อะครับ
อ๋อค่ะ ก็คืออย่างอันนี้เป็นอยู่ที่ระระดับ E
ใช่ใช่
แต่คือถ้าเกิดดีกว่านี้ก็คือระดับ A
ใช่ใช่
แล้วตรงเนี้ยมันจะส่งผลต่ออัตราการกินน้ำมันของเราด้วยไหมคะ
ก็แน่นอนครับยางที่มันเอ่อไหลลื่นดีเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อืม
อยู่แล้ว
ค่ะ และตรงอันเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นรูปผลเปียกๆอันเนี้ยเขาบ่งบอกอะไรอะ
อันนี้เอ่อบ่งบอกถึงการวิ่งเอ่อการยึดเกาะบนทางเปียกจริงๆวิธี test ของเขาเนี่ยเขา test ด้วยแรง G ในการเบรกบนทางเปียกอย่างอันตัวเนี้ยเอ่อเส้นเนี้ยมันคือขึ้นด้วยเอ่อ E คือ หนึ่งจุดหนึ่งหก มันคือ หนึ่งจุดหนึ่งหก G แต่ในในระดับ
อืม
A เนี่ยมันจะต่ำเออมันจะสูงกว่านั้น
มันจะสูงกว่านั้น
อ่ามันจะเป็น หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้
ก็คืออย่างอันเนี้ยก็บ่งบอกว่าเราเนี่ยขึ้นวิ่งในทางเปียกได้ในระดับ E
ใช่การยึดเกาะถนนบนทางเปียกอยู่ในระดับ E
ระดับ E อ๋อ แล้วแล้วมาถึงอันเนี้ยค่ะ ที่เป็นรูปเหมือนยางมีเสียงแอดแอดเนี่ย
ก็เวลาวิ่งบนถนน ยางอะไรที่สัมผัสถนนมันก็จะสร้างเสียงขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ยางตัวเนี้ยมันก็จะสร้างเสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเดซิเบล
เจ็ดสิบสองเดซิเบล
ซึ่งมันก็มีมาตรฐานอยู่ว่าเสียงไม่ควรเกินกี่เดซิเบล
และอย่างนี้เจ็ดสิบสองนี่คือปานกลางหรือว่าค่อนข้าง
ก็ค่อนข้างถือว่าเงียบค่อนข้างเงียบ
ยังไงคะ ค่อนข้างเงียบเนาะ
ครับ เพราะถ้าดังก็น่าจะระดับร้อยเดซิเบลขึ้นไป
ได้ อืมอย่างนี้ก็แสดงว่ามีประโยชน์มากขึ้นนะเนี่ยที่แบบเขาทำตรงนี้ออกมา
แล้วก็อีกนิดนึงตรงนี้ก็อยากให้ดูด้วยตรง
ตรงไทย
Tire Class ซี หนึ่ง
อ๋อค่ะมันคืออะไรอะพี่
อ่าตรงเนี้ย ซี หนึ่ง เนี่ยมันคือมันจะมี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี หนึ่ง เนี่ยคือรถยนต์
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็น ซี สอง ก็จะเป็นรถในเชิงพาณิชย์ ซี สาม จะเป็นรถบรรทุก
ค่ะ
เพราะนั้นเลือกยางก็ต้องดูด้วยว่า ยางเราอ่ะมันเรารถเรารถอะไร
ค่ะ
เราต้องเลือกยางให้ถูก
อืมอย่างอย่างหนูใช้รถเก๋งเราก็เลือกเป็นไทย
อ่า ใช่ยางไซส์นี้อาจจะมีในรถบรรทุกด้วยแต่เป็น
อ๋อจ้ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ซี สาม เป็นซีสามแต่พอเราเอามาใช้กับรถเราที่เป็นรถเก๋งมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อืม ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม